ครั้งป๊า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 เลยเริ่มป๊าป๊าเริ่ม
อ่ะใครโดนก่อนแพ้นะ
หนูไม่โดน
โอเคนะ
เริ่มอยู่แล้วเนี่ย
อ่ะ โดนเปล่า
ไม่โดน หนูก็หนูก็ไม่โดนนี่ มีได้แล้ว ต้องไม่โดน
โดนไหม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 
ไม่โดน ทำไมว่าผมไม่ขยับตรงนี้มั่งอะ
ไม่เอา <laughs> โดนแล้วแม่โดนมาแล้วตั้นทำโดนปลาแล้วอ่ะขี้โกงอ่ะ
ตาย
ตั้นแพ้
เอาว่าตาย
ทำไมตั้นนะแพ้ตั้นตาตั้นขยับแม่ตาปลาขยับ
ป้าหนูไม่ขยับสักหน่อย
อ่ะตั้นขยับปลาป้าทำไมอ่ะ
มันก็แปลงร่างเป็นตัวใหม่
แพ้แล้ว ตัวอะไรอีก
นี่ อืมอีกจับไม่ได้ อันคือหนูยังไม่บอก นั่นคือ
คืออะไร
คนโดนปลาหมึก
โอเค
ที่ไม่มีหัว แล้วก็สวมกับช้าง
โอเค
แต่ตรงช้างก็อยู่ดี
อ่าพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
มาดีมาสู้กัน
เมื่อไหร่หนวดเลย
อ่า ใครโดนก่อนแพ้นะ
แต่แบบไปเล่นเกมดีไหมสนุกนะ
เกมอะไร
มันเป็นเกมที่ตัวสองที่เป็นปลาหมึกต้องต่อสู้กัน
สู้ยังไงอ่ะ
แค่เอานี่เนี่ยสามารถต่อสู้แบบนี้ มีท่าหลายท่าด้วยไปทั้ง ท่า มีท่าแบบนี้ด้วย มีท่า นี่
เอาขาไม่หลุดเหรอ
ใช่ นี่คืองวงขา แต่ตรงนี้ก็เป็นขา
ปลาหมึกมีขาด้วยเหรอ
ใช่มันคือตัวของมันที่ทำเป็นขาได้
อ๋อมันคือหนวดของมัน
อีกทั้ง
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรปลาหมึก
เอาบุพวก
โอเค แล้วช้างอ่ะ
เอลเฟน
เหรอ ควายอ่ะ
บัฟฟาโล
เหรอปูอ่ะ
ออฟไม่ใช่ ใช่
แก๊ปอะไร
แก๊ป
ใช่ไหม
ใช่
นกอ่ะ
นกคืออะไร
เบิร์ดป่ะ
เบอร์นั่นก็ใช่นะ
แล้วหมา
ดอก
ไก่อ่ะ
ชิคเก้น
โอ้ปลา
ฟิช
อู้ อะไรอีกแมว
แค่
ค้างคาว แบก
เบ็ด ปามาต่อสู้กันเลย วันนี้หนูใช้ ทามีดอังโจมลัง
ปลาช้างงู ถ้างูเนี่ย ช
ตุ้ม
ช
ต้องตัวขาไปด้วยถ้าเกิดโดนมีด